นมัสการค่ะปู่
เอออาเจริญพร
จ้ะอ่าสบาย
ยินดีเป็นสุข
จ้ะสบายดีเนาะค่ะปู่บัดนี้
อ่า
สบายดีทุกสามวัน <laughs> สองมื้อ
<laughs>
สองวันอาทิตย์หนึ่งเจอกันสามรอบเนาะค่ะปู่เนาะแนวทาง
แม่น
อ่าเพื่อนบ้านลาวพัฒนา
แม่นเลย
ก็เป็นที่ทราบกันแล้วเนาะค่ะหลังคาก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะปู่เนาะในการมุงหลังคา
เรียบร้อยแล้วแล้วล่ะดีใจละ
จ้ะ จ้ะ วันนี้ก็จังว่าไหมสิเฮ็ดหยังก็จังว่ากันไหมเอาแต่ละอย่าง
เออ ละตกแรงตกใจพุ่นละ
<laughs> นะ
<laughs>
อ่า จะไปลาวต่อแล้วค่ะปู่บัดนี้ สามหกศูนย์เจ็ดสองสองค่ะค่ะ
เออฮะ
อ่ะ
ฮะฮะ
หลังจากเลขออกไปแล้วเนาะค่ะลาวพัฒนาสามหกศูนย์ สามหก สามหกศูนย์เจ็ด สองสองเนาะค่ะ สามตัวเจ็ดสองสองสองตัวคือศูนย์เจ็ดเนาะ ปรากฏว่าโอ้ยเลขหกปูเพิ่นมาอยู่พี่แม่มาอยู่หลักอัน หลักเอียงงอ
แม่น
หลักหมื่นพี่แม่ค่ะปู
โลก เลขอุบลเลขอุบลถือเลขอุบลอยู่
เลขอุบลบ่
ทั้งอุบลน่ะ
สามหกนี่เด้
แม่นทั้งอุบล
เออเขาเลขอุบลอีกแล้วเนาะปูเนาะ
ตัวล่างแน่ อ่า
เขาเลขอุบลอีกแล้วหกสามสามหกนี่ค่ะโอ้
ทั้งอุบล ทั้งยะโสทั้งหยังบนน่ะเขาเล่น ตัวหลักแสนนู่นแหละ
บ่ อยู่ที่หลักแสนกับหลักหมื่นเนาะปูเนาะมันมาเข้าทั้งอุบลเนาะ
แม่น แม่นตัวล่าง
คันบ่มารัฐบาลก็ไปอุบลเลขปู ก็
<laughs>
ก็ประมาณนี้เอาผู้ใดติดตามก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะทางพุ่นก็ใกล้อุบลอยู่เดิเนาะนครพนมเนาะปูเนาะ
อ่า เออบ่ใกล้แล้ว
บ่ไกลเติบอยู่ดิเนาะไกลอยู่
<laughs> ไกลละ
ผู้ใดอัน อ่า แนวทางปูนะคะปกติเลขวิ่งเลขหลุดบ่ค่อยหลุดเนาะค่ะปูแต่ว่ามื้อนี่ก็ถือว่าหลุดไป เลขเบิ้ลคันเพิ่นมาเบิ้ลนี่ก็จนปัญญาอยู่สูตรคำนวณก็ได้เนาะค่ะปูเนาะ
แม่น
เพราะว่า แต่ละอาจารย์เพิ่นบ่ค่อยมีเลขเบิ้ลนี่เลขคำนวณนี่ มีแต่เลขจับคู่อะจะไปต่อนะคะบ่เว้าหลาย ไปต่อเลย
อยู่
จ้ะปูบ่
ฮะ
เดี๋ยวเด้อปูเขียนกัน หัวข้อกัน ปู่บ้านแพงนะคะ จ้ะ วันที่ อ่ายี่สิบสองแล้วค่ะวันนี้ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ค่ะหกแปด ลาวเนาะค่ะลาวพัฒนา เพิ่น
แม่น
เพิ่นพัฒนาอีหลีเนาะค่ะปูเนาะนำนำทันบ่ล่ะเฮ้อนำไม่ทันเด้อเด้อ มื้อนี้วันศุกร์
<laughs>
คนสวยคนงามก็หมุนให้มาตรงกันเด้อเนาะค่ะปูเนาะ
มันอยู่ดอกนะ
แนวทางเพื่อนบ้านนะคะฝาก เอฟ ซี แฟนช่องโจพารวย ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคนะคะดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องกับปูนะคะให้แนวทางเพื่อ เป็นสื่อกลางดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางให้รับชมรับฟังเบิ่ง ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะเอา บัดนี้วิ่งรูดตัวใดครับปู
รูดสาม
วิ่งรูดสามเนาะจ้ะ
รองสี่
ลองสี่จ้ะ จ้ะ เอาบานี้อันนั้น สามตัวค่ะปู
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสองจ้า
แมน สามสอง
อย่าง อ่าสามตัวมีชุดเดียวบ่ค่ะปู
รันชุดเดียวละ
บานี้สองตัวจ้ะ
สามสอง
สามสองค่ะ
สามสาม
สามสามค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะ
ตัวกัน
จ้ะ
สี่สองกับสี่ห้า
ตัวกันมีสี่สองเนาะค่ะกับสี่ห้าเนาะจ้ะ
แมน
สองชุดเนาะ ให้ ปูบ่ฝันบ่จ้ะปูความฝันน่ะ ขอแน่ปูฝันน่ะ
บ่ ใช่ บ่ฝัน
ปูบ่ฝันเลย
แมน
วิ่งรูดสามรองสี่เน้นที่สามเป็นบ่ค่ะเลขวิ่ง
เน้นสามละ
จ้ะ สามตัวมีชุดเดียวก็คือหนึ่งสามสองเนาะค่ะเน้นตัวใดค่ะปูสองตัว
สามสองกับสามห้า
เน้นที่สามสองเนาะค่ะกับสามห้า เมื่อเลขเข้าหรือบ่เลขปูมือนี่ฮะ
แมน ใช่
อืม เนาะค่ะ
ลองเบิ่ง
หลังจากนั่นไปคันปูฝันเนี่ยฝันแม่นๆเนาะค่ะปูอยากได้ความฝันอยู่ดิค่ะปู
เออ แม่นบ่ฝันนะ
ปู่บ้านแพงเนาะค่ะ
มันก็ลืม
<laughs> ก็ทวนแป๊บหนึ่งนะคะปูทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งยี่สิบสองสิงหาหกแปดเราพัฒนาวันศุกร์นะคะวิ่งรูดสามกับสี่เน้นสามเนาะสามตัวมีหนึ่งสามสองสองตัวมีสามสองสามสามสามสี่สามห้าสี่สองสี่ห้าเน้นเน้นสามสองกับสามหาเนาะจ้ะถูกบ่ค่ะปูถูกเนาะ
เออ เออเออแม่น
สูตรคำนวณนะคะอ่ะ เห็นบ่ล่ะตัวใหญ่บ่อ่ะ ชัดๆงวดที่แล้วหลุดไปเนาะค่ะ ก็มีเข้ามีหลุด
หลุดแล้ว
กันหลุดแล้วเข่านี่เลขวิ่งเข่าเด้บัดนี้เลขวิ่งเลขรุ่นนี่เนาะค่ะปู
เข้าแล้ว
จ้ะ
เขาเลขคู่ไปแล้ว
จ้ะเอาไปพิจารณาดูเนาะค่ะเป็นแนวทาง
แม่นว่าเป็นแนวทางละ
แนวทาง จ้ะ โอ้ยอยากให้ปูฝันเด้เห็นไหนปูสิฝันนอน ปู่ฝันแม่นเนาะค่ะ ฝันยามใดออกยามนั้นฝันว่าขับรถก็ออกทะเบียนรถ
เออเนี่ยเนี่ย
ฝันอีหยังอีกอันหนึ่งคือปู่ที่ว่าออกกันมื้อนั้นไหมฝันอีหยัง
ฝันนั้นโยมลูกน้อยมาแล้วเพราะว่าเขาญาติเอาแล้ว
จ้ะสี่หยังคือปู่สี่หกบ่
แม่นสี่หกแล้ว
เมื่อนั้นออกสี่หกเนาะปู่จับให้สี่หกหกสี่ตรงๆเอ่อปู่ฝันแม่นผู้ชายนี่น้ำหกกันปู่ได้ฝันเนี่ยเป็นหกทันที
แม่น
ปู่ก็หายป่วยเนาะค่ะปู่เพิ่งหายป่วย
ใครแน่ละ
จ้ะดีขึ้นแล้ว
ยังแต่เสียงล่ะ
ตั้งแต่เสียงดิ
โดดแล้วเสียงว่าน่ะขึ้นมา
จ้ะ
มันโดดลุกมันเขายัดเอาใส่
อ๋อเพิ่นยัดเอาแนวซอยหายใจเข้าหลอดลมแม่นบ่ปู่
ลามท่อออกซิเจนนี่นะ
ตอนที่ว่าป่วยนอนอยู่หลายเดือนเนาะ
แม่น
โรงพยาบาลก็ก็เลยเสียงก็เลยแหบแห้งมาเรื่อยๆ
แม่น
ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ได้ยินอยู่ดอกเพิ่นฟังออกอยู่ชัดเจนอยู่ค่ะก็
เออเขา
ตั้งแต่มาอยู่วัดบ้านแพงนี่โอ้ยให้เลขแนวทางนี่ค่อนข้างแม่นยำกว่าอยู่ทางอุดรแม่นบ่ปู่
เว้ายาก เว้ายาวบ่ได้เออมันใกล้เคียงนั่นล่ะแต่ว่ามันเอาว่าถ้า
จ้ะ
ท่านทหารโดนเนาะเลขมันรัฐบาลก็ใครอยู่
จ้ะ
รัฐบาลก็ได้
รัฐบาลก็เข้าอยู่งวดว่างั้นเนาะรัฐบาลไทยก็เข้าหกสามตรงๆ
แม่น แม่น
เอาความฝันมาอีกนะเด้อปู่ฝันไปทั้งรัฐบาลไทยไปทั้งเพื่อนบ้านเนาะฝันแม่นๆค่ะปู่ค่ะ
เอา เออเออเออแล้วสิฝันดีดอก
<laughs> เดี๋ยวคันบ่ฝันก็สิส่งยานอนหลับไปให้เด้อปู่
เออ
<laughs> อันนี้เว้าหยอกปู่เนาะค่ะปู่บัดนี้
เออ
มีหยังเว้ากับ เอฟ ซี แหน่จ้ะ
นั่นละขอโชคให้มันนั่นละขอมีโชคมีลาภเด้อโยมเอ้ยเอามื้ออื่นเนี่ยกินท่านห่อข้าวห่อน้ำเด้อมื้ออื่นเด้อเขาประดับดินเด้อมื้ออื่นเด้อ
อ๋อเฮ็ดบุญ
ขอโชคให้ลาภขอมี
จ้ะ
โชคให้มัน
ค่ะ
คนมีเงินกินท่านแน่เขาวัดเขาว่าแน่เนาะเว้ยเออขอโชคให้มันมื้อแรกอ่ะผู้คู่คู่คนแค่นั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่ค่ะสาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบนมัสการค่ะค่ะ
เอออ่าขอจะได้มันอยู่ดีเป็นสุขเด้อโยมก็ได้
ก็ จ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ถูกใจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่เนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดนะคะไม่ทอดทิ้งกันเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเด้อเฮงๆปังๆรวยๆข้ามโค้งไปลาวเพื่อนบ้านมื้อแลงเนาะค่ะไปกับแนวทางของปู่บ้านแพงเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคเนาะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนเด้อร่ำรวยคันบ่รวยก็พอได้น้ำพริกปลาทู น้ำปูน้ำปลาก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ ก็ สำหรับทางช่องก็ขอให้โชคดีเนาะค่ะทุกท่านทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ